เศรษฐีขี้เดียวเนี่ย เป็นเศรษฐีก็บอกว่า มีกิน แต่กินไม่ได้ มีใช้แต่ใช้ไม่เป็น มีกินแต่กินไม่ได้มีใช้แต่ใช้ไม่เป็นเห็นไหมเออเศรษฐีขี้ถี่ บอกแต่ แต่ภพก่อนชาติก่อนเนี่ยนะ ภพก่อนชาติก่อนเนี่ย มาเป็นราชปุโรหิต เป็นราชปุโรหิตของของพระเจ้าแผ่นดินใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ตอนนี้ ไอ้พระเจ้าแผ่นดินก็มีความศรัทธาเลื่อมใสในในในพระปัจเจกพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็ เอ่อมาพระเจ้าแผ่นดินมีความศรัทธาก็เลยนิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยมาฉันภัตตาหาร มาฉันภัตตาหารมาพักอยู่ใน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 พระราชวัง ให้ให้พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยได้ได้ถวายภัตตาหารได้ทำบุญทำทานด้วยนะ ถวายภัตตาหารตอนนี้พระปัจเจกพุทธเจ้าก็มาพักมาฉันภัตตาหารในในพระราชวังเห็นไหมล่ะ ราชปุโรหิตนี่ก็พบเห็นแต่ปุโรหิตนี่เป็นคนเป็นคนขี้ถี่ ก็ไม่ไม่ได้ให้ไม่ได้ไม่ได้ร่วมทำร่วมให้ พระปัจเจกพุทธเจ้าด้วย ตอนนี้พอต่อต่อมาพระปัจเจกพุทธเจ้ากลับออกไปจากวังก็ไปบิณฑบาต ไปบิณฑบาตในเมือง ตอนนี้ก็ ราชปุโรหิตนี่ก็กลับไปบ้านก็ไปเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าที่บิณฑบาตใช่ไหมล่ะ เห็นเออก็เลยโอ้ก็เรียกร้องแหละผู้คนพากันมาเด้อพากันมาทำบุญกับกับพระพระผู้ทรงศีลทรงธรรมเด้ออะไรต่ออะไรบุญอย่างนั้นอย่างนี้ก็ โฆษณาก็บอกผู้คนอะไรต่ออะไรมาร่วมทำบุญทำอะไรต่ออะไร คนก็เออท่านราชปุโรหิตเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ขนาดนี้อะไรต่ออะไรพูดก็น่าเชื่อถืออะไรต่ออะไร คนก็มาต่างหลั่งไหลมาทำบุญกับกับพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ย แต่ว่าราชปุโรหิตตัวเองอะคิดคิดในคิดโดยตัวเองโอ้ย สมบัติพัสถานของเราเงินทองของเรากว่าจะได้มาทำงานเหงื่อแตกเหงื่อแตนเนี่ยเรื่องอะไรเราจะไปให้วะใช่ไหมล่ะเออไป อะไรไปให้พระไม่ได้เหน็ดไม่ได้เหนื่อยเดินมาเฉยๆอยู่เฉยๆก็เราจะเอาของเราซึ่งได้มาได้เหน็ดเหนื่อยมันได้มาด้วยความเหน็ดเหนื่อยด้วยความยากลำบากไปให้ท่านโอ้ยเราไม่ให้แล้วแต่บอกผู้คนเออพากันเลยพากันมาทำบุญกับกับพระท่านเออได้บุญเยอะๆอะไรต่ออะไรได้บุญแบบนั้นคนก็หลั่งไหลก็มาถวายกันยกใหญ่มา พระพระปัจเจกพุทธเจ้าก็โอ้ยของฉันของใช้ก็เหลือเฟือนี่แหละคนทำบุญทำทานอะไรต่ออะไร พอพอต่อมาภพชาติต่อมาเนี่ยราชปุโรหิตนี่ก็ไปเกิดเกิดใหม่ภพภพใหม่ เกิดมากับนู่นแล้วเป็นเป็นเศรษฐีมหาศาลแล้ว เป็นเป็นเศรษฐีโอ้เป็นเศรษฐีใหญ่โตแล้วมากมายไกลคองสมบัติพัสถาน เออ แต่ว่ามันเป็นเศรษฐีมีของมากโอ้ยก็ไม่กล้ากินเฮ้ยจะไปกินของดิบของดีอะไรต่ออะไรสิ้นเปลืองอะไรแบบนั้นไม่สิ้นเปลืองเงินทองหามาด้วยยากจะไปกินอะไรอะไรเนี่ยมันดิบดีนักหนากินแล้วไม่ก็แค่อิ่มแป๊บเดียวก็ถ่ายออกมาเป็นของเน่าของเหม็นแล้วก็กินไอ้แบบนี้ก็ได้กินได้ของเหลือเด่นก็อีกของถูกๆของอะไรไม่มีคุณค่าอะไรแบบนั้นเนี่ย ของเด็กคนขี้ทุกข์คนขี้จนเนี่ยก็เขาแทบจะไม่กินเลยนะเศรษฐีไปหากินแบบนั้นน่ะเพราะเสียดายใช่ไหมก็กินอยู่แบบนั้นไอ้ของใช้ก็เหมือนกัน โอ้ยจะไปของใช้อะไรของ เปลืองเปลืองเงินเปลืองทองของดิบของดีมันเปลืองเงินใช้แบบนั้นก็ใช้ได้อยู่ตรงนั้นก็ใช้แบบของเก่าของ <laughs> ของเหลือเด่นของอะไรต่ออะไรเนี่ยเออใช้ยิ่งกว่าใช้หรือกินยิ่งกว่าคนคนทุกข์ยากอดจนซะอีกนะก็เพราะความเสียดายความอะไรต่ออะไรเนี่ย ตอนนี้ ตอนนี้ตัวเองก็ไม่มีลูกไม่มีเมียเห็นไหมไม่มีทายาทก็กลัวแหละ กลัวคนใครจะมาประกาศว่าเป็นเป็นญาติเป็นทายาทของตัวเพราะว่าเป็นทายาทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มาได้สมบัติของเศรษฐี เศรษฐีก็กลัวอย่างนี้เพราะนั้นก็ขู่แล้ว ขู่ใครมีใครใครแสดงตัวเป็นทายาทมีทายาทจะฆ่าทิ้งฆ่าอะไรต่ออะไรไอ้ทายาทจริงๆเขาก็หนีแหละเขาก็ไม่กล้าแสดงตัวแสดงตนว่าเป็นเป็นญาติเป็นพี่น้องของเศรษฐีผลที่สุดเศรษฐีก็เลยไม่มีพี่น้องไม่มีญาติโกโหติกาเลยก็อยู่คนเดียว พอตายแล้วเนี่ยโอ้พระพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย พอตายแล้วไม่มีผู้รับมรดกแทน พระเจ้าแผ่นดินก็ประกาศแล้วหาผู้รับมรดก หาทายาทประกาศอยู่ตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่มีทายาทมาแสดงตัวแสดงตนเพราะเขากลัวถูกฆ่าเนี่ย ผลที่สุดเมื่อไม่มีทายาทพระเจ้าแผ่นดินก็ต้องยึดเข้าไปเป็นของหลวง พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยไปขนสมบัติเนี่ยเอาเกวียนเนี่ยเอาเกวียนถึงห้าร้อยเล่มเนี่ย ไปขนสมบัติของเศรษฐีเนี่ยเข้าท้องพระคลังเนี่ยอยู่ถึงเจ็ดวันกว่าจะขนหมด เนี่ยขนอยู่ถึงเจ็ดวันกว่าจะขนหมด ตอนนี้ไอ้เจ็ดวันเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยไปคุมเองไปคุมในการขนเองขนถึงเจ็ดวันพอขนหมดแล้วก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเอาเห็นเอาพระเจ้าปเสนทิโกศลหายไปไหนตั้งเจ็ดวันไม่ได้มาธรรมดาจะมาทุกวัน เอาถามมหาบพิตรนี่หายไปไหนตั้งเจ็ดวันไม่ได้ไม่ไม่ได้มาเนี่ยมหาบพิตรก็เลยเล่าโอ้ข้าพเจ้าได้คุมไอ้ข้าราชบริพารไปไปขนของไปขนของของเศรษฐี ขนของเศรษฐีเนี่ยเข้าท้องพระคลังขนอยู่ถึงเจ็ดวันกว่าจะขนหมด เนี่ยกว่าจะขนหมดพอขนหมดจึงได้มาเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกโอ้เศรษฐีไอ้เศรษฐีนี่เป็นเศรษฐีมาอย่างนี้ตั้งเจ็ดชาติแล้ว มาเป็นเศรษฐีตั้งแต่เจ็ดชาติแล้วแต่ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เป็นชาติสุดท้ายต่อไปภพชาติต่อไปก็จะเป็นคนทุกข์ยากอดจนแหละพะนี้เป็นเศรษฐีแบบนี้เศรษฐีขี้ถี่แบบนี้อยู่ถึงเจ็ดชาติแล้ว <laughs> เนี่ยอานิสงส์อานิสงส์ที่เรียกเข้ามาเรียกเข้าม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 าทำบุญทำทานแต่ตัวเองไม่ทำ <laughs> ก็เลยเนี่ยมีกินแต่กินไม่ได้มีใช้แต่ใช้ไม่เป็นเห็นไหมแล้วมันมีประโยชน์อะไรแต่การมีการการการมีการได้ใช่ไหมล่ะ มีกินตัวเองกินไม่ไม่ได้มีใช้แต่ตัวเองใช้ไม่เป็น <laughs> เลยเป็นภาระยิ่งกว่ายิ่งกว่าคนคนคนจนอีกใช่ไหมคนจนก็คนจนก็ไม่มีก็ไม่มีกินไม่มีใช้เขาไม่ต้องเก็บไม่ต้องดูแลไม่ต้องกังวลใช่ไหมไอ้นี่แหละโอ้ยมีแต่กินไม่ได้มีใช้ก็ใช้ไม่เป็นยังต้องเป็นเด็ดมือเมื่อหิวจากการเก็บจากการรักษาจากการความกังวลในการหวงแหนอะไรต่ออะไรต่างๆนานาเนี่ยเพราะนั้นมันไม่ได้เป็นแก่นสารสาระประโยชน์เลยมันสู้คนคนจนยังไม่ได้เลยใช่ไหม <laughs> เศรษฐีเรียกว่าเศรษฐีขี้ถี่